สวัสดีครับที่แนะนำลูกค้าที่บอกว่าก็ซิเคิลกันจะมาวันนี้ <laughs> เป็น Glock 19 CO2 นะฮะก็จะใส่เลเซอร์ตัวนี้เหลือรุ่นนี้มันใส่ไม่ได้ฮะผมลองดู นะครับ dot ก็ใส่ไม่ได้นะมันไม่มีรางต้องไปหารางเสริม ถึงจะได้นะฮะเนี่ยมันมีสองอันก็จริงแต่มันใส่มันไม่ได้ผมใส่ละ สึกมันไม่ได้กันเนาะ เนี่ยครับก็เลยทำให้ดูละแต่ไฟฉายนี่ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่า ไฟฉายนี่ ที่มันต้องดูราง ถ้ารางมันได้มันก็ได้นะใช่ ที่มันอยู่ที่ ไซส์ของโอ้โหแจ้งมากไฟฉาย โคตรสว่างเลย นี่รุ่นท็อปนะรุ่นท็อป อ๋อนี่ลองใส่ดู ลองใส่ดูนะ ได้ผลไฟฉายก็ยังมีปัญหา แต่รุ่นมันไม่
ถ้าไม่ได้
ก็คงไม่ได้ฮะมันไม่ค่อยเท่าไหร่ ครับไม่ได้เนาะ เนี่ยครับแต่สว่างมากอันดอทก็ใส่ไม่ได้นะฮะให้ดูเลยเนาะ ถ้าสนใจตัวปืนก็สั่งซื้อได้ <laughs> ดีไม่ได้ถ้าเกิดเนี่ยนะครับมันไม่มีลิงรางที่ว่าถอดมาขันน็อตเนี่ย นะครับก็ทำให้ดูแล้วโอเคนะครับสนใจคอสเคอร์กันมานะครับที่ลงเมื่อกี้นะฮะโอเคนะครับ ทักมานะครับสนใจทักมานะครับ